สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อมาพบกับสาวนางอีกคือเก่าทุกคนวันนี้นะ มาเกี่ยวข้าวยามแรงทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วมาเกี่ยวกลางคืนเลยนะทุกคนเอ้ยเกี่ยวจนฮอดสิบโมงผู้แลเก้าโมงสิบโมงผู้แลยังคืนวันนี้นะ มาเกี่ยวกันหลายคนอยู่ได้มื้อนี้นะมามีเบาเต็ดนี่ สาวข้ามเบาข้ามสาวข้ามเบาข้ามได้มื้อนี้ได้สาวข้ามก็มีเบาข้ามก็มี มื้อนี้นะมาเกี่ยวนํกันสี่คน สี่ไอ้น้องเนาะว่าแล้วกะ ข้าวก็กำลังสุกเต็มถงอยู่ทุกคนเลย มาเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อเกี่ยวข้าวเด้อ ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วทุกคนนี่สาวข้ามเพิ่นเกี่ยวนี่ เกี่ยวกับเบาข้ามมีเบาข้ามมีสาวข้ามมีเบาเต้ดได้หมดนี้นะสบายดีเบาข้าม
สบายดีทุกคนมาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยบ่าวคำเด้อ
อ่า
บ่าวคำมาเกี่ยวข้าวตอนแรงนะพี่น้อง
เบาข้าม มาเกี่ยวข้าวตอนแรกเด้อทุกคนเด้อวันนี้นะ
คำผู้แรกผู้แรกสิบเอ็ดสิบสองโมงผู้แรกจึงขึ้นอ่ะบ่าวคำนะ
อืมมาเกี่ยวตอนห้าโมงแล้วกับผู้แลฮอดเกี่ยวฮอดสิบโมงผู้แลยังขึ้นนะทุกคนเลย มาเกี่ยวยามแรงมาจากอากาศดีเนาะมาจากเย็นแดดบ่ฮ้อน
มาเด้อมาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยบ่าวคำเด้อ
มาอ่ามาเกี่ยวซอยข้าวซอยบ่คำเด้อทุกคนเด้อวันนี้
อยู่เมืองสะพอนพี่น้อง
มีเบาค่ำอันนี้ก็เบาค่ำนี้นะสาวค่ำทุกคนสบายดีสาวค่ำ
สบายดีไม่ได้เก็บข้าวเด้อ
มาเบิ่งสาวค่ำเพิ่นเกี่ยวข้าวเด้อทุกคนในแมลงนี้ได้เกี่ยวข้าวกลางคืนเพิ่นกะ มาเกี่ยวข้าวมื้อตับอิดได้ของปีแต่เก้าเพิ่นกะไปหาเฮ็ดเวะเนาะเพิ่นหาก็มาแต่ทำงานมื้อนี้
เมื่อเฮ็ดงานแล้วก็มาหาเกี่ยวข้าวว่าได้ไหมได้
อืมเพิ่นคิดฮอดบ้านได้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวได้เพิ่นอันนั้นคิดฮอดยามเกี่ยวข้าวเพิ่นมาเพิ่นไปหาเงินหาข้ามแล้วกะ นี่ อันนี้นะข้าวดอข้าวกลางสาวนางเกี่ยวข้าวกลางข้าวดอมาแล้วแล้วทุกคน เกี่ยวข้าวกลางนี้แล้วก็แล้วเลยได้บริเซอร์ข้าวงานข้างหน้าสาวนางอันนั้นของเขาเจ้าเสื้อข้าวงานนั้นยังเขียวอยู่นะ สบายดีบอเต้นี่มีบอเต้นำ อืม เกี่ยวกันสี่คนวันนี้นะ มาสี่คนได้วันนี้ได้
ไอ้มาจีก่อน
<laughs> มาสี่คนห้าวอันนี้ก็มีสาวคำกับน้องสาวนางบอเต้กับน้องของสาวนาง มามาทุกคนมาเกี่ยวข้าวเด้อนี่เด้อ มาแดงก็ลงมานำนะเสแดง เยียบพ้นเข้ามาแล้ว มีแต่กลุ่มเสื้อแดงเนี่ยลงมาเกี่ยวข้าววันนี้สาวข้ามก็เสื้อแดงบ่เต้ก็เสื้อแดงเบ้าข้ามก็เสื้อแดงยังบ่แดงแต่สาวนางเด้อวันนี้เด้อ กลุ่มเสื้อแดงลงมาเกี่ยวข้าวได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้วันนี้ได้
อย่ามาขี้
สามัคคีกันได้
นี่แล้วว่า
ใส่เสื้อกับสามัคคีกันเกี่ยวข้าวกับสามัคคีกันมันจังแล้วไว้
ซ้ำนัดกันมาเลยเนาะ
อ่าซ้ำนัดกันมาเลย เบิ่งสามไอ้น้องสิเพิ่นมีแต่ใส่เสื้อแดงหมด นัดกันมาเลย
สาวนางเพิ่นมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง
มามาทุกคนเกี่ยวข้าวยามแลงเด้อ มาเกี่ยวข้าวกลางคืนแล้วทุกคนแล้วเกี่ยวข้าวกลางเว้นน่ะมันเมื่อยมันแดดร้อนเลยพักผ่อนเลยบ่ได้เกี่ยวไปหาเฮ็ดเวียกแนวใหม่เนาะ ทำแล้วค่ะก็ลงมาเกี่ยว มือแล้วก็ไต้โคมได้ทุกคนนะใส่ไฟเอาแบบนี้นะ ข้าวก็บ่จะงามปานใดข้าวสะนางปีนี้นะ ใส่ว่างก็มาเกี่ยวซอยหน่อยเด้อยังหลายอยู่ได้ ยังหกเจ็ดหายพุ่นแหล้ว
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนนี่ ห้าโมงหกโมงยังเลยตอนนี้ เริ่มค่ำแล้วทุกคนเริ่มบ่จะเห็นหุงแล้วได้ เดี๋ยวค่ำให้มันค่ำอีกจังหน่อยจังไต่โคมเนาะเดี๋ยวตอนนี้ยังเห็นหุงอยู่ ยังเห็นอยู่ยังเกี่ยวได้อยู่ตอนนี้นะ สาวค่ำเพิ่นอะนะ ลมพัดว้อยว้อยค่ำมาแล้วก็เย็นจอยๆได้ทุกคนเลย บ่คือได้เฮาเกี่ยวกลางเว้นนะแดดฮ้อน สวยเท่าใดแห้งฮ้อนกลางเว้นพะเนาะอันนี้ค่ำมืดเท่าใดแห้งเย็นเย็นว้อยๆเกี่ยวข้าวก็ได้หลายแบบนี้นะทุกคนมันบ่เมื่อยเด้ แม้นคือกลางเว้นแล้วมันเมื่อยเกี่ยวน้อยนั่นก็จะขึ้นแล้วอันนี้นะ เกี่ยวได้อันนี้นะ มันเย็นมันบ่เมื่อยปานใดมันบ่ฮ้อน ยามนี้แห้งกระเต็กยามหนาวเนาะลมพัดว่อยๆมาเย็นจอยๆเฮ็ดเวะไปกะ มีแห้งบ่เมื่อยปานใด สาวคำเพิ่นก็เกี่ยว ทุกคนตอนนี้ก็นางเศร้าเมยเนาะทุกคนเนาะนางเศร้าเมยกะเดึกแล้วนะตอนนี้กะ ก็บ่ได้เดึกไปได้ละเศร้าเมยพักผ่อนกินกาแฟ แก้เมยทุกคนนี่ นางพักผ่อนกับน้องสาวน้องชายเพิ่นยังเกี่ยวอยู่ ส่วนบ่าวข้ามเมาบ่าวข้ามเพิ่นน่ะบ่าวข้ามเพิ่นน่ะไปก้านหนูไปยิงเบิ่งหนูทุกคนตอนนี้นะ เราลุ้นสิได้หรือบ่สิเลี้ยวแรงย้อนบ่มื้อนี้สิได้กินลาบหนูหรือบ่เนาะกำลังจะไป ไปเจาะเบิ่งหนูไปเฟิกเบิ่งหนู เราลุ้นเด้อทุกคนเด้อสิได้หนูกินบ่
เกี่ยวข้าวก็
เกี่ยวข้าวกันบอเต้เพิ่นยังกำลังเกี่ยวเพิ่นยังเกี่ยวอยู่ของสาวนางนะนางพระเสาเมยกับสาวคำนะ คุณบอเต้เพิ่นเกี่ยวไตไฟดอกโซลาร์เซลล์ทุกคนนี่ เอาไฟลงมาไตแล้วก็หม้อโคมแน่หม้อโคมไฟหม้อโคมมันแน่แล้วก็ดอกไฟโซลาร์เซลล์ไตเนาะ มันจึงเห็นหง เกี่ยวกลางเว้นมันแดดร้อนมันเมื่อยเกี่ยวกลางคืนแบบนี้แหละทุกคนเลย
เจ้าที่จะทำ
ตอนนี้ก็พอเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะอีพอเพิ่นเกี่ยวข้าวแบบนี้นะพี่พอลงมาส่งข้าวเฮอ ชุมคอยกินนะเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นกินอิ่มมาแต่เฮินเลยพอเพิ่นเกี่ยวข้าวทามันนี่ตอนนี้บอกค่ำสาวค่ำบ่าวเต้นไหนลงมือทุกคนนี่กินข้าว
เอา เอาให้
มากินมาเด้อเพื่อนวันนี้พี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ชิมนะ กินสถานในให้พวกปลาหักปลา
มาเกี่ยวข้าวอยู่หาอยู่หน้านะมาเกี่ยวข้าวอยู่กลางหน้าอยู่กลางคืนนะมาเกี่ยว ข้าวยามแรงนี่
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวแรงกินข้าวแรงกับเรือบ่ข้ามสาวข้าม
รับสิ้นพี่น้องรับสิ้นงัว ป่นเห็ดเฟือง แกงแกงน้อง ใส่หมกบวบพี่น้อง
แกงนก ใส่หมกบวบทุกคน
แกงนกแกงหนูมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
อืม
แบบบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยอากาศก็สีเย็นๆได้คักได้
อืม อืม กินข้าวทงไห้ทงนายามแรง
อยู่กลางหน้าเลย
ตอนนี้ก็แปดโมงแปดโมงปลายๆเลยเนาะ
กินข้าวให้นาแล้วได้พี่น้อง
อืม
มาเด้อ
กินข้าวหน้าเลย กลางแจ้ง
ใช่พี่น้อง
แล้วมันตายละสิ
แซ่บบ่สาวข้ามกินข้าวทงไห้ทงนา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลมพัดว้อยว้อยเย็นจอยๆยามแรง
เหงาพอ มาเริ่มเริ่มพี่น้องมาเริ่ม
แจ้งแล้วเขาอยู่กลาง
อีพอเพิ่นก็เกลียวท่านี่เพิ่นเอาข้าวลงมาส่งแล้วก็เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้ว
ด่างใต้เฮ้ย <laughs> มาเริ่มมาเริ่มพี่น้องมาเริ่ม กินข้าว
ไฟไฟ ดอกไฟโซลาร์เซลล์ได้มาไตเกี่ยวข้าวนี่
ป่นเฮ็ด ข้ากระป่นเฮ็ดมาเด้อ
ป่นเฮ็ดพี่เลยสาวข้าม
ป่นเฮ็ดเพิ่ง
ป่นเฮ็ดเฟิงเฮ็ดฟาง
บ่มา
ถนนเพิ่นมีมาบ่ เขานะ
ก็กินรอด
เขาน้าสาวเพิ่นก็เกี่ยวคือกันเกี่ยวอยู่ทางเทิงของน้าสาวนะ เอิ้นเพิ่นมากินข้าวน้ำเพิ่นมีมา
หลายคนได้พี่น้องพุ่นทงไผ่ทงมันแล้วได้เฮ็ดกลางคืนแล้วได้พี่น้องอยู่พี่นะ กลางเว้นมันเด่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย แต่กลางคืนแล้วอากาศเย็นได้ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง
ไปซื้อเอา
ทำง่ายๆนะ
แซ่บสาวคำเฮ็ดคำใหญ่ว่ะ กินข้าวอยู่ทงไห้ทงนาข้าวติ๊บบางใหญ่จะสิเมิดพุ่นแหล้วสาวคำกินมื้อนี้แซ่บแห้ง
ครับ
โดนๆยังมาพอได้แบบนี้ได้
อืม
ในเมืองมาบ้านนอกบ่
คนในเมืองมากินข้าวอยู่บ้านนอกแซ่บ
ทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่เรากินข้าวแรงแล้วก็ลงมือต่อได้เนาะ ลงเธอที่สาม ครึ่งแล้วเธอที่สามฮอนไปแล้ว แต่ยังพันแล้ว เธอที่สามแล้ว ตอนนี้ก็เบาเต็ดกับเบาคำเกี่ยวอยู่นี่ สาวคำเพิ่นอยู่เจ๋เพิ่นได้สาวคำนะ ดอกไฟโซลาร์เซลล์ เป็นนั่นแล้วสาวข้ามม้วนบ่เกี่ยวข้าวกลางคืนนี่
โอ้ทั้งม้วนทั้งเมย
ทั้งม้วนทั้งเมยวะ <laughs> สาวข้ามบนเรานะ มีแม่นบ่ม้วนม้วนอย่างเดียวนะ
โอ้ยน้ำโอ้ยน้ำ บ่บ่โมยน้ำม้วนน้ำ
เมยนำม้วนนำบ่ เกี่ยวกลางเว้นกับกลางคืนเอาแตะเลอเนาะเลอะเบิ่งอยู่
โอ้ กลางคืนม้วนป้าละ
เพิ่นว่าเอากลางคืนม้วนกว่าว่าสักคำเพิ่นว่าเกี่ยวกลางเว้น
เพราะว่ามันแน่
กลางเว้นมันฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเมยอันนี้ผัดเมยกับใครแน่เนาะลมพัดเย็นว้อยว้อย กลางเว้นพาจักฮ้อนจักเมยเย้ยเฮาเสื้อกันจ้ะจักเปลือพี่ ทางนี้อยู่ทางอยู่ทางนี้เบาเต็ดกับเบาคำเพิ่นเป็นอะไรเบาคำ
ครับครับพี่น้อง
เกี่ยวข้าวกลางคืน
สุดยอด อากาศเย็นดีพี่น้อง
สุดยอดว่ะเบาคำว่าอากาศเย็นดี
เด้อมาเด้อ เกี่ยวข้าวซอยกันเด้อ กลางคืนนะ อากาศเย็น
เกี่ยวกลางคืนมันแดดบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันเย็น ถึงว่าถ้าจะเมยกับเมยอยู่คือกันเนาะเกี่ยวกลางคืนแต่เมยแต่มันมันบ่ฮ้อนมันเย็น เฮาก็มีแห้งมันเย็นเนาะเฮาก็เกี่ยวได้หลายกลางคืนก็ คืนมื้อนี้
เกี่ยวได้หลายได้พี่น้อง
คืนมื้อนี้สาวนางก็ได้หลายไฮแล้วได้ได้สองไฮแล้วไฮที่สามนี่ ก็ครึ่งแล้วไฮที่สามก็ ไฮนี่ไฮใหญ่ได้ไฮนี้ อันนี้ก็เบาเต็ดเพิ่น โคมโหไผ่โหมันเลยได้
อ้าวมันซ้ำบ่เห็นหุ้งแล้วอะ
นั่นก็ดอกไฟโซลาร์เซลล์มาใส่ใต้ยังไปโถทงไฮทงนาเลย สาวคำเพิ่นเกี่ยวนะ กะว่าจังโมงสาวคำสิขึ้นเมื่อนี้ เอาจนแจ้งบ่
สิบเอ็ดสิบสองโมงพระ
เพิ่นว่าเอาหอดสิบเอ็ดสิบสองโมงเพิ่นมีเอาน้ำแจ้งเนาะอย่าว่าเอาจนแจ้งเอาตะเว้นขึ้นแจ้งขึ้นมีแม่นบ่
ห้าทุ่ม เอาห้าทุ่ม
มาได้ยันเมย
เพิ่นก็กะสิบเอ็ดโมงเนาะ
แม่น
สิบเอ็ดโมงจึงขึ้น เกี่ยวเห็ดเป็นฟอนแบบนี้ทุกคน เกี่ยวกลางคืนมันบ่เมยมันเย็น ทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะเกี่ยวข้าวก็ได้พอดีได้สามไห้ พอดีแล้วไห้ใหญ่ บ่ฮอดเป้าหมายครับทุกคนเลย บ่ฮอดสิบเอ็ดโมงตะกี้ว่าสิฮอดให้ฮอดสิบเอ็ดโมงเนาะ ตอนนี้ได้แต่สิบโมง สิบโมงไปปลาย เมื่อยแล้วเนาะ กลางเว้นก็เบิดมือแล้วกลางคืนอีก ก็ เมื่อยแล้วบัดนี้ เมื่อยหลายแล้ว มื้ออื่นต่อใหม่เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวนางหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้สาวนางให้คลิปหน้าต่อไปเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้บาย เมื่อแล้วทุกคนผู้สาวคำมาเต็ดกันอย่างก่อน